สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ที่สุดโอชานะฮะทุกคน มากินแต่เตี๊ยมแล้วก็ขนมจีนขึ้นชื่อมากเลยนี่อีกรอบหนึ่งทุกคนหน้านี้ต้องถ่ายให้เห็นชัดๆเลยทุกคนนี้ นะฮะจะได้เห็นภาพรวมนะฮะ ขนมจีนน้ำยาแกงปักใต้มีติ่มซำครบทุกอย่างเลยนะฮะ คนนี้เมื่อกี้ เจ้าของนะฮะน่ารักมากเลยทุกคน ดูสิเนี่ยเมื่อกี้โชว์ลีลาสดๆไป อี พี หนึ่งแล้วนะทุกคน เลิศมากเลยนะฮะ อยู่ตรงถนนเขาเรียกว่าอะไรประสานมิตรไม่ไกลเอามีคั่วแกงคั่วกระดูกอ่อนด้วย อ๋อนี่มีสูตรพิเศษเพิ่มเติมนะฮะทุกคนนอกจากติ่มซำ นะครับอ๋อโอเค อ่ะดูบรรยากาศร้านอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทุกคนบรรยากาศร้านที่สำคัญเราจะเห็นว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงเนี่ยแสดงว่าร้านนี้ทำมาหากินเจริญมากๆเลยทุกคนนะฮะ นะนี่ขาประจำจ้ะ อาหารเช้านี่พระธาตุนี่ทุ่งสงนะครับเราอยู่ที่ทุ่งสง นี่พระธาตุเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันนะฮะจะไปในเมืองกันแล้วก็เลยแวะสุดโอชา นะสุดโอชาบรรยากาศ นะฮะบรรยากาศ บรรยากาศนะฮะทุกคนขนมจีนแกงไก่ขนมจีนน้ำยา สูตรใต้ก็มีนะฮะไข่ลงไข่ลวกโอวัลตินเต้าหู้ทอดนะมีครบเลย นี่จ้ะ มีผักสดๆผักเยอะเนาะอร่อยอันนี้อร่อยอาจารย์อร่อยมากทุกอย่างอร่อยมากคุณภาพสุดๆนะฮะน้ำยาใต้สุดๆนะฮะนี่ผักเยอะๆเลยนะฮะทุกคน มันจะมีไรเดอร์มา ตรงถนน นี่จ้ะ ตรงนี้อยู่ถนนเขาเรียกว่าประสานมิตรนะฮะ ประสานมิตรจ้าถ้าเกิดออกทางนี้ไปอ่ะไปรถไฟได้ทุกคนรถไฟรถตู้นะครับแต่ถ้าเรามาในซอยนี้เขาเรียกว่าถนนซอยเอ่อประสานมิตรเนาะก็จะมีถนนย่านการค้าการกินอยู่ตรงนี้ นะฮะบรรยากาศ นะฮะตรงนี้ สุดโอชาอร่อยมากเขาบอกอย่าไปกินต่อดีกว่าทุกคน อร่อยมากอร่อยมากนะฮะ นี่ให้เห็นชัดๆเลยนะฮะรายการอาหาร มีขนมอนมขนมขนมจากตรังด้วยคงจะมีขนมเค้กด้วยมั้ง นะทุกคน นี่จ้ะร้านเป็นมงคลมากๆนี่จ้ะ ชอบตรงนี้เราชอบดูตรงนี้นะฮะ ชอบดูตรงนี้ สุดโอชาติ่มซำนะฮะ ถือว่าเราโชคดีมากที่เราเข้ามาเจอร้านที่แบบยิ่งมีรูปในหลวงนะรูปสถาบันเนี่ยแสดงว่ามันเหมือนกับเป็นมงคลสำหรับคนที่กินคนที่เข้าร้านหรือคนที่ขายด้วยอะทุกคนนะฮะ เนี่ยลูกค้ามาใหม่เรื่อยๆเลยทุกคนจากสุดยอดมากอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยทุกคนนะฮะ ขนมจีนไม่ต้องพูดถึงเลย สดทุกวันนะฮะผักสดนะดูสิ นี่นะฮะผัก ใบมันปู อันนี้ใบมะม่วงหิมพานต์ทุกคน มะม่วงหิมพานต์นะฮะยาร่วงหัวครกภาคใต้หายากนะ นะฮะต้องกินกับขนมจีนนะฮะ และที่สำคัญคือที่ใต้เนี่ยเขาจะมีอาจาดทุกคน อาจาดทำสดๆกรอบๆนะมันจะมีความหวานเปรี้ยวตัดกับความเข้มข้นของน้ำยาอร่อยมากทุกคน อืม อืมอร่อย อร่อยมากเลยทุกคน อืมเดี๋ยวเราไปในเมืองเนาะจากนั้นมานครต้องแวะทุ่งสงก่อนนะคะ รถไฟก็จะลงทุ่งสงหรือถ้าเป็นอีกขบวนก็ไปลงนครเลย นะเรามาลงมาถึงแต่เช้าเจ็ดโมงเช้าถึงทุ่งสงออกจากที่นู่น เอ่อสี่โมงสี่โมงกว่า นะ อืม อร่อยมาก อืม อืมอร่อยอร่อยทุกคน มีโกปงโกปี มีชาเย็น อืม อร่อยทุกอย่างจริงๆทุกคน ภาคใต้เขาจะมีร้านอาหารเช้าแบบแนวนี้นะ นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ สุดโพโอชาสุดโอชาเนาะ สุดทิสุดทะเนี่ยแต่มีมีการันไงก็เลยอ่านว่าสุด สุดโอชาทุกคน อยู่ในเมืองร่มรื่นหาไม่ไกลเลย จากสถานีรถไฟทุ่งสงตลาดสดทุ่งสง หน้าทอสหน้าหอนาฬิกาเดินมาไม่ไกลจากทุกคน อืม อืม อันนี้อร่อย อาจารย์ แต่อร่อยมาก น้ำยาเข้มข้นหอม คุณภาพนะ อืม อร่อยมาก ทุกคนอืมป้อน อาหารเช้าต้องกินอย่างเงี้ยครับ สุขภาพเห็นไหมมีผงมีผักไข่ต้ม อืม อืม อืมอร่อยทุกคน อืมทำไมอร่อยมากเลย อืม อืม มันปู บางคนชอบกินมันปู ใบมันปูด้วย อืม บรรยากาศในร้านนะฮะ อร่อยมาก อืม อร่อยมาก ตอนที่หาดใหญ่เนี่ยก็จะใส่ส้มแขกด้วยนะในน้ำยาน้ำยากะทิน้ำยาเนี่ยน้ำยาแกงใต้น้ำยาใต้อะนะฮะ ใส่ไม่ใส่มันก็จะอร่อยของมันแต่ถ้าใส่มันจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆนะ นะ แล้วแต่สูตรนะแต่นี้แต่นี้อร่อยมาก อืม อืมอร่อยอร่อย สุดยอด ใครแวะมาทุ่งสงนครนะฮะ ไปไหว้พระธาตุทุ่งสงก็มีถ้ำเยอะ โรงงานเยอะ นะฮะมีเมืองเจ้าแม่กวนอิมนะฮะเขามีคำขวัญของเขาไง นะฮะ มีคำขวัญของเขา เป็นเป็นเมืองเป็นเมืองชุมทาง นะฮะจะมีสถานีใหญ่ๆก็ชุมทางชุมทางทุ่งสงชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบ้านภาชีเห็นไหมจะมีจะไม่เหมือนกันนะชุมทางนี่หมายถึงว่าเป็นที่รวมแหล่งของศูนย์รวมของสถานีรถไฟแล้วถึงจะเรียกว่าชุมทางได้เป็นเมืองที่ ไม่ธรรมดานะถึงจะเป็นอย่างหาดใหญ่ก็เรียกว่าชุมทางหาดใหญ่ ชุมทางทุ่งสงจ้ะ นะฮะ อร่อยมาก อืม อืมลงคลิปนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวจะมุ่งหน้า นั่งรถตู้ ไปนครห้าสิบโลเองครับ ทุกคน เดี๋ยวเมมเต็มโพสต์คลิปนี้ให้ก่อนเนาะ อย่างที่บอกร้านไหนไม่ดีร้านไหนไม่อร่อยร้านไหนไม่เด็ดนะเราไม่โพสต์ลงนะฮะ อันนี้คืออร่อยเด็ดจริงนะทุกคลิปนะฮะอาจจะมีคนดูติดตามหลากหลายกันไปแต่มีโฆษณาเข้าเราขอบคุณนะบางคลิปมีโฆษณาเข้าจากทุกคน โฆษณาเข้าเป็นสิบสิบตัวเลยนะบางคลิปเนี่ยไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นจากง่ายๆเลยค่ะจริงใจจ้ะนี่ อร่อยมาก อืม